สวัสดีค่ะ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ มอบ 100,000 บาทให้ครอบครัวน้องพอส จากกรณีเหตุการณ์โรงงานกิ่งแก้ว บริษัทหมิงตี้เคมีคอลจำกัด ซึ่งเป็นโรงงานผลิตเม็ดโฟม ภายในซอยกิ่งแก้ว 21 ถนนกิ่งแก้ว ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 3:20 น.ของวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมา โดยจากเหตุการณ์ดังกล่าวเราได้เสียนักดับเพลิงไปหนึ่งราย คือน้องพอส นายกรสิทธิ์ลาวพันธ์ อายุ 19 ปี อาสาสมัครหน่วยสมเด็จเจ้าพระยา รหัสทน 28-18 ฐานเทคโน ได้จากไปขณะปฏิบัติหน้าที่ ท่ามกลางโลกออนไลน์ที่เข้ามาแสดงความเสียใจจำนวนมาก ล่าสุด เฟซบุ๊กเพชรสหรัฐได้โพสต์ข้อความระบุว่า ผมขอประเดิมคนแรก มอบเงินให้ครอบครัวน้องพอส วีรบุรุษผู้ใจกล้าอาสาดับเพลิง 100,000 บาท วอนท่านนายกและผู้เกี่ยวข้อง อยากให้ท่านร่วมต่อบุญในครั้งนี้ครับ อย่างน้อยๆ พ่อแม่น้องจะได้ไม่ลำบาก ใครสามารถติดต่อพ่อแม่น้องได้ อินบ็อกซ์มาครับ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ